สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะนี่ก็มาพบกับไรเช่นเคยนะคะ Dr. Green นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของ Dr. Green อีกตามเคยนะคะซึ่งวันนี้ตัวที่เรานำมานะคะก็ไม่พ้นนะคะก็จะเป็นตัว Stabilizer นะคะหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะหรือว่าจะเป็น AVS AVR หม้อดูดไฟนะคะซึ่งวันนี้ตัวที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Microtek นะคะขนาด 5 KVA 5000 VA นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยรองรับไฟตกต่ำสุดนะคะได้ถึง 90 โวลต์นะคะแล้วก็ไฟเกินรองรับได้ถึง 300 โวลต์นะคะไม่ว่าใครนะคะในตอนนี้จะเจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะยิ่งใครที่บอกว่าเจอปัญหาไฟตกหนักมากนะคะต้องการหม้อเพิ่มไฟนะคะที่ ทนแรงแบบรองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำนะคะสามารถที่จะแนะนำเป็นรุ่นไหนได้บ้างนะคะมาที่ Dr. Green นะคะบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีรุ่นที่รองรับนะคะไฟตกต่ำสุดในตลาดนะคะก็คือ 50 โวลต์นั่นเองนะคะหม้อแปลงใหญ่ขดลวดเต็มนะคะวัตต์เต็มแอมป์เต็มนะคะและที่สำคัญต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะสิ่งนี้เนี่ยหลายคนอาจจะชอบมากนะคะว่าหม้อเพิ่มไฟของเรานะคะเป็นของอินเดียแท้นะคะ 100% นะคะของอินเดียแท้เนี่ยดียังไงนะคะเพราะว่าอินเดียเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะเกี่ยวกับด้านปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะเพราะว่าประชากรที่ประเทศเขาเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วก็เรื่องการใช้ไฟเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วนะคะแทบจะทุกบ้านเลยนะคะก็ต้องมีเป็นตัว stabilizer นะคะติดไว้ที่บ้านไม่ว่าจะควบคุมเฉพาะจุดนะคะหรือว่าสำหรับแอร์นะคะหรือว่าจะควบคุมนะคะบ้านทั้งหลังนะคะหรือว่าเป็น main line นะคะก็สามารถที่จะใช้เป็นตัว 5 kVA ได้นะคะหรือว่าจะเป็นขนาดใหญ่กว่านี้ก็จะมีเป็นตัว 10 kVA นะคะ 20 kVA แล้วก็ไปจนถึง 30 kVA นะคะไฟ 1 เฟสหรือว่าไฟ 3 เฟสนะคะก็มีเหมือนกันนะคะถ้าเกิดใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะสามารถที่จะทักมาสอบถาม Dr. Green ก็ได้นะคะแล้วก็บอกเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามาเลยก็ได้นะคะว่าที่บ้านเนี่ยต้องการที่จะใช้กับตัวอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็น แอร์นะคะกี่ BTU กี่ตัวกี่เครื่องนะคะเปิดพร้อมกันไหมหรือว่าจะเป็นพวกปั๊มน้ำนะคะปั๊ม submerse หรือว่าปั๊มหอยโข่งนะคะ1แรง2แรง3แรงนะคะสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าเนี่ยขนาดกี่ kVA ดีนะคะสามารถที่จะพิมพ์เป็นข้อมูลนะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยก็จะมีเป็นวิศวกรนะคะผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะคอยแบบแนะนำรุ่นให้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำให้ทุกคนอีกทีนะคะว่าแต่ละบ้านนะคะแต่ละหลังเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้เป็นตัวไหนดีนะคะและตัวนี้นะคะอย่างที่เดียวบอกไปข้างต้นนะคะ Stabilizer นะคะรุ่น Microtek 5 kVA นะคะรองรับไฟตกต่ำสุดนะคะย้ำกันอีกทีนะคะได้ 90 โวลต์นะคะไฟเกิน 300 โวลต์นะคะรองรับกระแสได้ที่ 22 แอมป์นะคะตัวนี้นะคะ ขนาดน้ำหนักตัวเครื่องนะคะ ก็หนักประมาณ 19 โลนะคะ เกือบ 20 โลนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยด้านในนะคะหม้อแปลงใหญ่ขดลวดเต็มนะคะ แล้วก็แอมเต็มนะคะ รวมไปถึงรีเลย์นะคะ ก็มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำงานด้วยรีเลย์นะคะ ขนาดใหญ่มี 4 ตัวด้วยกันนะคะ จริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยเราก็เคยแบบแกะให้ทุกคนดูแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าหม้อแปลงเนี่ยใหญ่จริงไหมรีเลย์เนี่ยใหญ่จริงไหมนะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะในคลิปในช่องทาง TikTok ได้นะคะ Dr. Green นะคะแล้วก็จะมีเป็นรีวิวต่างๆนะคะ ในตอนที่ลูกค้านะคะส่งตัวเครื่องมาเช็คนะคะ เราก็จะแกะนะคะให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เช็คของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ รีเลย์ทุกตัวเนี่ยทำงานครบนะคะหม้อแปลงไม่มีปัญหานะคะ การ์ดหน้าจอทำงานปกตินะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ คลิปย้อนหลังนะคะ ได้ในช่องทาง TikTok Dr. Green นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะ Dr. Green Channel นะคะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้เช่นเดียวกันนะคะ และตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีพัดลมในตัวนะคะ ไม่มีพัดลมในตัวเนี่ยดียังไงนะคะ ไม่มีพัดลมในตัวเนี่ยก็คือไม่มีโหลดแสงนั่นเองนะคะทำให้ประหยัดไฟนะคะ ถ้าเกิดเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าตัวไหนที่มีพัดลมใช่ไหมคะ ก็จะกินแบบกินไฟไปแล้วนะคะ บางทีเนี่ยตัวเครื่องยังไม่ได้ทำงานเลยนะคะ แต่ว่าพัดลมเนี่ยทำงานไปก่อนแล้วนะคะ ก็จะถือว่ามีโหลดแสงนะคะ แล้วก็ทำให้แบบเปลืองค่าไฟขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าตัว Microtek ตัวนี้นะคะก็คือระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่มีพัดลมนะคะ ไม่มีเสียงดังให้รบกวนใจนะคะ และที่สำคัญนะคะ หน้าจอเนี่ยบางคนถามว่าแล้วสถานะต่างๆเนี่ยดูได้จากไหนนะคะ ดูยังไงนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟที่บ้านเราเนี่ยตกเท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีเพียง1หน้าจอเท่านั้นนะคะ แสดงสถานะได้ถึง2สถานะด้วยกันนะคะ ทั้งสถานะไฟเข้านะคะ IP ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะได้รู้นะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยมาปรึกษาดร.กรีนนะคะ สอบถามไปว่าไฟที่บ้านตกเท่าไหร่นะคะ ที่ทำงานตกเท่าไหร่นะคะ บอกว่าไม่ทราบเพราะว่าไม่มีที่วัดไฟนะคะ แต่ว่าดูจากแบบ สถานการณ์นะคะ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆในบ้านไม่ว่าจะเป็นไฟกระพริบถี่กระพริบรัวนะคะ หรือว่าเปิดแอร์มาแอร์ไม่เย็นมีแต่ลมร้อนนะคะ ก็เลยรู้ได้ว่าไฟตกแน่นอนอีกอย่างเนี่ยบ้านอยู่ปลายสายด้วยนะคะ ลากสายไกลนะคะ ยังไงไฟก็ตกแน่นอนนะคะ ก็สามารถที่จะดูแบบไฟตกนะคะ ผ่านทางหน้าจอได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยไฟตกเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันก็จะแจ้งนะคะ สมมติว่าที่บ้านเนี่ยไฟตกประมาณ 170 180 นะคะ ก็จะแจ้งผ่านทางหน้าจอเลยนะคะ ก็คือสถานะ IP นั่นเองนะคะ ส่วนสถานะ OP ก็คือไฟออกนะคะว่าตัวเครื่องเนี่ยเมื่อไฟที่บ้านตกแล้ว ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะดันไฟขึ้นได้เท่าไหร่นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับไฟนะคะ ขึ้นได้อย่างสวยงามนะคะ 220 นะคะ หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ไม่เกิน 240 นะคะ ก็ถือว่าทำงานได้อย่างเป็นปกตินะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะสังเกตนะคะ พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะคะ ว่าจากที่แต่ก่อนเนี่ยไฟตกนะคะ ตอนนี้เนี่ยทำงานปกติขึ้นไหม เมื่อติดตั้งเป็นตัว stabilizer นะคะ สามารถที่จะสังเกตง่ายๆนะคะ ทดสอบได้นะคะ ผ่านกับพวกพัดลมก็ได้นะคะ บางทีเนี่ยไฟตกนะคะ เปิดพัดลมเบอร์ 3 เนี่ยการทำงานเป็นเบอร์ 2 เบอร์ 1 นะคะ ถ้าเกิดติดตั้งเป็นหม้อเพิ่มไฟนะคะ ก็คือเร็วและแรงมากนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยก็ได้ทำการทดสอบนะคะ มาหลายรอบแล้วนะคะ เมื่อลูกค้าส่งมาเช็คนะคะ จริงๆแล้วง่ายๆเนี่ยเราก็จะทดสอบกับพัดลมนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยหม้อเพิ่มไฟของคุณเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างปกติแล้วนะคะ ใช้ได้อย่างเสถียรนะคะ ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ นอกจากจะมีสถานะนะคะไฟเข้าไฟออกแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ เมื่อไฟที่เข้ามาสูงเกินไปนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะแจ้งเลยเป็นสัญลักษณ์HI นะคะ ก็คือ High นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ LO นะคะ ก็คือ low ก็คือไฟที่เข้ามาต่ำเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอต่างๆได้เลยนะคะ รวมไปถึงเมื่อตัวเครื่องเนี่ยมีปัญหานะคะ หน้าจอเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นเหมือนกันนะคะ อันนี้เนี่ยก็คือดีมากๆนะคะ แล้วก็รุ่น 5K Microtek เนี่ยก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่นิยมนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆ ใช้งานเนี่ยก็ทนนานคุ้มค่านะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดดูแลรักษาดีนะคะ เก็บให้พ้นจากที่ชื้นนะคะ หรือว่าพวกน้องแมลงต่างๆนะคะ ไม่ให้มันเข้าไปทำรังในตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบยาวนานมากนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเกิดเครื่องมีปัญหามาเนี่ยที่Dr.Greenนะคะ มีอะไรครบพร้อมนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องของเราเนี่ยรับประกันให้ 1 ปีเต็มนะคะ เรื่องอะไรก็ครบพร้อมนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ บางคนบอกว่าถ้าเกิดตัวเครื่องมีปัญหาเนี่ยไม่อยากส่งมาเลยนะคะ เพราะว่าค่าขนส่งเนี่ยแพงมากนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรามีแบบอะไรนะคะ สามารถที่จะส่งไปให้ลูกค้าได้นะคะสำหรับใครที่บอกว่าแล้วจะเปลี่ยนยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามเราก็ได้นะคะวิดีโอคอลมาก็ได้นะคะ ว่าตรงนี้ถูกไหมตรงนี้ถูกไหมนะคะ เราก็ยินดีตอบนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวก รีเลย์หม้อแปลงการ์ดหน้าจออะไรต่างๆนะคะ ก็มีครบหมดทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ สั่งซื้อตอนนี้นะคะ ราคาเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ Microtek 5 KVA นะคะ นอกจากนี้นะคะในโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ก็สามารถใช้ได้เป็นพวกคูปองส่วนลดนะคะของร้านค้าใน ช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะ Lazada ใน LINE Shop หรือว่าจะโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะสั่งซื้อปรึกษารายละเอียดส่วนต่างๆนะคะ ผ่านทางเบอร์โทรนะคะ 092 นะคะ 638 2366 หรือว่า 0926382229 นะคะ หรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้นะคะ ID ไลน์ของ Dr. Green ก็จะเป็น @ นะคะ DRGREEN นะคะ สามารถที่จะทักมาพูดคุยสอบถามนะคะ ส่งเป็นสเปคเครื่องมาให้เราดูก่อนก็ได้นะคะ ว่าปั๊มน้ำแบบนี้เนี่ยควรจะใช้ตัวไหนดีนะคะ หรือว่าเป็นมอเตอร์แบบนี้นะคะ แนะนำที่จะใช้ตัวไหนดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ขอฝากนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ ขนาด 5 KVA นะคะ Microtek ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาพูดคุยนะคะ ปรึกษาได้สอบถามได้นะคะ แล้วพบกับเราใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็